chuông lô nhà hàng trang và chủ tính chủ tập mình ở hàng trang là nhàn mà và phân bố là hai <laughs> hai mà cơ nó hai trang trang nhàn hả anh nhàn vậy khi nào bộ chủ phân cháu nhàn cho nó cầm trái là cầm trái nè nhàn của phân chủ pho hùng pho suy ha nhìn trang chuột cầm trái sẽ suy สวยจะตายไม่ตาจู่กัวชาวฟันจิ่เจ้าฮะเย็บกัวชาวฟันจิ่เจ้าออกเก่งครูก็ตำมันกับโบฟันโบอีน้ำปวดวยหยดียดเนี่ยมังกัจุกแล้วนะโบยังฝาวนะมังกาเบียมนนะมาหิวมาแจ้มาแจ้ฮะแจ้กินมาช้ำก็จุ้งหยันท่านโจมหยันออกตาไตกลัวยยุงจะเท่านี้โก้ไตขางหน้าฮะบปโจมตาโจไรหยันไฟจุ้งหยันนะแจ้มาช้ำจะด่างไหม ไปที่ตมตมตมังนะเจนันนี้ขู่เอี่ยมนะกวยนะนะักวยเดียงนะมังกะยาวก็หรือตาหมังตาบุญนะเปียวจวดโรยมาอย่าอมจั่วตอะบุหนะรี่นะแอมบอเจ้าตับจะเชานะนะาาะ้าตังเนาะจั่วดทุกอย่น่ะไปที่บุหรีหมีวงกับวิวตอนเย็นน้่าจยุยให้มังค์ะพอเราขู่แกอันจอดจินบุเฮียแค่ตันจอดจีนแตะนี่จังอย่างโรนะ